น้องๆนะคะ ก็ หนึ่งในสายงานนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนี้ให้นะคะ ก็คือพี่เบียร์กรุงไทยแอคซ่านั่นเองนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องๆนะคะ ก็เข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงได้ประมาณ สามเดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะครบสามเดือนนะคะ ก็ตอนนี้มีทีมงานติด มีทีมงานทั้งหมดทั้งทีมนะคะ ก็สองร้อยกว่าท่านแล้วค่ะ ก็ ยังนี้ตอนนี้น้องก็ยังไม่มีบัตรนายหน้านะคะ ถ้าใครเอ่อเคยเห็นน้องๆ แล้วก็จะทราบว่าน้องๆก็ยังไม่ได้รับบัตรนายหน้าเลย เพราะว่าสอบได้บัตรนายหน้าตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าทีนี้ว่าติดสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยการอบรมรับบัตรนายหน้าก็เลยเลื่อนออกไปค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็น้องก็ยังไม่ละความพยายามนะคะ ที่จะทำในธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมคะว่าศรีกรุงโบรกเกอร์เราอะค่ะ เดี๋ยว ได้ยินนะ ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าศรีกรุงโบรกเกอร์เรานะคะ ถ้าไม่มีบัตรนายหน้าเรายังจะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ก็น้องมองเห็นโอกาสตรงนี้ค่ะ ใน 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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าร้อยคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันคนก็พันเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ น้องก็เลยยังทำธุรกิจศรีกรุงนี้ต่อโดยการชักชวนแนะนำสมาชิกเข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงเรื่อยๆค่ะ ก็ เอ่อ ก็การตลาดนะคะ น้องก็ทำการตลาดทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ก็เชิญชวนทุกคนที่น้องๆรู้จักนะคะ ให้มาซื้อสินค้าใช้ถูกเอ นะคะ แล้วก็แนะนำบอกต่อนะคะ จริงๆก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ว่าสายงานเรือเรือจ้างของเราเนาะ หรือว่าเอ่อกลุ่มแก๊งน้องๆเนาะ ก็จะไม่เน้นการขายนะคะ ก็จะเน้นการขยายทีม เพราะว่าเรามองว่าในส่วนของการขยายทีมเนี่ยค่ะ เรามีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ ต่อเนื่อง แล้วก็เป็น passive income ที่มากกว่านะคะ แต่ว่าถามว่าขายไหม เราซื้อใช้เองค่ะ ซื้อใช้เองเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะคะ ว่าเอ่อเช็คเบี้ยแจ้งงานทำยังไงขายยังไง หรือว่าเวลาที่เราไปเจอในส่วนของสมาชิกที่เขาไม่ต้องการสมัครสมาชิกอะค่ะ เราก็ขายกินค่าคอมไปนะคะ ก็แล้วแต่เคสไป แต่หลักๆเรา ก็เน้นที่จะสร้างทีมมากกว่า ก็คือให้เขาสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อใช้เองมากกว่า เพราะวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนซื้อใช้ถูกใช่ไหมคะ ทุกคนซื้อพรบที่ถูกซื้อประกันที่ถูก แน่นอนว่าปีหน้าไงเขาก็ต้องกลับมาซื้อกับเราอีกค่ะ แต่ว่าถ้าเราขายวันนี้ค่ะ เราอาจจะต้องขายไปตลอดชีวิตนะคะ ปีนี้เราอาจจะได้ค่าคอมเยอะ แต่ว่าปีหน้าเราก็ต้องไปขายใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโบรกเกอร์หรือว่า บริษัทอื่นไป เสนอขายเขาก็อาจจะไปซื้อกับคนอื่นได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าวันนี้ค่ะ เขาเข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงแล้วเขาเป็นสมาชิก แน่นอนว่าเขาต้องได้รับราคาที่ถูก แล้วเขาต้องซื้อใช้เอง และที่สำคัญเขาไปบอกต่อ แนะนำต่อเขาก็ยังจะมีรายได้เข้ามาเหมือนเราด้วยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราสร้างทีมงานกันนะคะ ตอนนี้ก็ รอแค่บัตรนายหน้านะคะ คำถามถ้ามีเวลาเดี๋ยวอะไรต่อ คือตอนนี้ถ้าเรามีใบบัตรนายหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะปรับขึ้นระดับห้าทันทีใช่ไหมคะ ในส่วนของการขึ้นระดับสี่หรือว่าระดับสามนั้นน้องมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทีมของเอ่อน้องๆหรือว่าทีมงานเลยเพราะว่า
เอ่อ ขออนุญาตครับ แล้วคุณน้องๆเขาบอกว่าเปิดกล้องหน่อย ไม่มีใคร เห็นรู้สึกหน้ามันมืดๆนะฮะ
น้อง น้องเปิดกล้องอยู่นะคะ ไม่เห็นเหรอคะ
อืม ตอนนี้ของคุณน้องๆเปิดกล้องอยู่นะคะ
อ๋อ
เปิดกล้องอยู่ เห็น
ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
น้องๆ เสื้อแดงสาวเสื้อแดงค่ะ สาวเสื้อแดงวันนี้
ไม่ได้เป็น co-host ก็ไม่ขึ้นกล้องครับ
เห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะพี่สุ
พี่สุเห็นแต่สมาชิกท่านอื่นเหมือนไม่เห็นหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวนะ
อ่าเหรอคะ
สมาชิกท่านอื่นเห็นเห็นคุณน้องๆไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ต้องหาถึงจะเห็นครับไม่ได้ขึ้นจอหลัก
เห็นครับต้องหาครับ
อ๋อ ถ้าต้องหาอันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ
อ๋อ
<laughs> เพราะมันสองร้อยกว่าคน อาจจะต้อง
แต่ถ้าเป็น co-host พี่สุมันจะขึ้นเลย
ไม่ไม่ค่ะ พี่สุก็หานะคะ
อ๋อ
เพราะของคุณน้องๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าแรกของพี่เหมือนกัน พี่พี่ต้องเลื่อนหาอยู่ประมาณหน้าที่สามเนี่ย พี่ก็ยังสงสัยว่าโดยปกติเนี่ย
อ๋อ
ตัวซูมอ่ะเราสามารถกดให้เห็นตัว speaker หมายหมายถึงว่าคนที่ speak อะค่ะ ขึ้นจอได้ แต่แปลกว่าวันเนี้ยพี่เห็นแต่คุณเบียร์ <laughs> พี่พี่ไม่เห็นคุณน้องๆเนี่ยพี่หาเลื่อนไปสามหน้าถึงได้เจอคุณน้องใส่เสื้อแดง
<laughs> ค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวยังไงต่อเลยค่ะ คุณน้องขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องๆก็เปิดกล้องตลอดนะคะใครอยากเจอก็ลองเลื่อนดูเนาะ ค่ะก็จากที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะน้องก็เอ่อไม่ได้ห่วงเรื่องการขึ้นตำแหน่งอะนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องๆไล่ปิดสมาชิกอย่างเดียวเลยค่ะชวนสมาชิกเนาะเพราะเรามองเห็นรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ จากค่าตำแหน่งอะนะคะแล้วก็เอ่อสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะอย่างแรกเลยนะคะที่น้องอยากจะแนะนำหรือว่าเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะน้องอยากให้ทุกท่านนะคะศึกษาแผนการตลาดศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะแผนการตลาด เอ็ม ซี เอ็ม Member Get Member นะคะซึ่งแผนการตลาดนี้นะคะหลังจากที่น้องได้ฟังเพียงแค่ครั้งเดียวก็ get เลยนะคะว่าเอ่อเราจะมีรายได้ เอ่อแบบ passive income หรือว่าเราจะเสียเกษียณอายุกันยังไงอะนะคะมันก็เลยทำให้น้องตัดสินใจที่จะสร้างทีมนะคะ ซึ่ง
อืม
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ค่ะก็รอบัตรนายหน้าค่ะซึ่งบัตรนายหน้าก็ตอนนี้ไม่ได้ก็เหมือนได้เนาะสอบผ่านแล้วรออบรมอย่างเดียวรอโควิดหายแล้วในการขึ้นตำแหน่งนะคะทุกท่านก็ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าวันนี้ทุกท่านมีสมาชิกนะคะในมือนะคะแน่นอนว่าการปรับขึ้นระดับสี่หรือว่าระดับระดับสามของเรานะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะถ้าทุกท่านรอบัตรนายหน้านะคะเราไม่สร้างทีมแล้วไม่แนะนำใครนะคะโอกาสที่เราจะขึ้นระดับสี่ระดับสามก็จะยากนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีคนเข้ามาเราจะไปเอาเบี้ยมาจากไหนถูกต้องไหมคะถ้าเราขายคนเดียว สามแสน เก้าแสน เนี่ยยังไงน้องก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเหนื่อยแน่นอนแต่ว่าถ้าวันนี้เรามีคนสักสิบคนหรือว่าร้อยคนเข้ามาช่วยเราขายนะคะ เราก็จะมียอดเข้ามาเองปรับตำแหน่งขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ และแน่นอนว่าหลังจากที่ได้บัตรนายหน้านะคะ ทีมของ น้องๆ หรือว่าทีมงานน้องๆเองเนี่ยก็ จะปรับขึ้นตำแหน่งอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพราะว่าเราปลูกฝังให้ทีมงานของเรานะคะ เอ่อขยาย ขยายสายงานนะคะ ก็คือ ปิดสมัครสมาชิกมาให้ได้ก่อน เพราะว่ารหัสสมาชิกหรือว่าเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ ก็จะสามารถ สมัครได้เพียงครั้งเดียวถูกต้องไหมคะ สมัครแล้วเราไม่สามารถย้ายงานได้ ถ้าวันนี้เราไม่รีบชวนไม่รีบขยายนะคะ วันนี้สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ของเรานะคะ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเดือนหนึ่งก็หลายพันคนนะคะ น้องมองว่าถ้าอีกหนึ่งปีหรือสองปีข้างหน้าแล้วน้องค่อยชวนนะคะ หรือว่ารอให้มีบัตรนายหน้าก่อนก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ ถึงวันนั้นน้องอาจจะไปชวนแล้วอาจจะเขาอาจจะเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์หมด ไปแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราถือว่าเป็นบุคคลแรกๆเนาะ สองแสนหกหมื่น กว่า รหัสที่เรารับมาแล้วก็ยังเหลืออีก เอ่อ หกสิบ กว่าล้านคน เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะคะ ให้เราไปชวนวันนี้เราเข้ามาตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แล้วก็โอกาสที่ดีมากๆที่เราจะรีบชวนก่อนที่คนอื่นจะไปชวนก่อนเรานะคะ ก็ วันนี้พี่เบียร์ให้มาแชร์ประสบการณ์เนาะว่ามีแนวคิดไอเดียเกี่ยวกับการทำงานยังไงเพิ่งเข้ามานะคะ ของน้องๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ดูผู้นำเป็นหลักค่ะ พี่เบียร์นะ เข้ามาใน ศรีกรุงในเวลาเพียงเจ็ดเดือนเนาะ เจ็ดเดือนสมาชิกมีมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนใช่ไหมคะ เฮียคูแม่ทัพเรือจ้างของเรานะคะ ซึ่งเฮียคูก็ปลูกฝังให้เรานะคะ เน้นขยายนะคะ ไม่เน้นขายนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนได้ใช้ถูกนะคะ ก็ตอนนี้เฮียคูมาในธุรกิจศรีกรุงหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะคะ ตอนนี้เฮียคูก็มีสมาชิกในทีมนะคะ ก็ ห้าพัน กว่าท่านแล้วนะคะ จากการแนะนำติดตัวแค่ สองร้อย กว่าคนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าธุรกิจนี้มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เราไม่ต้องแนะนำคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะคะ เราแนะนำคนเพียง สองร้อย สามร้อย คน แล้วเราช่วยให้คน สองร้อย คน สามร้อย คนเนี่ยค่ะ เขามีรายได้ เขาใช้สินค้าถูก แล้วเขาก็บอกต่อให้เรานะคะก็หนึ่งปีเจ็ดเดือนเฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงวันละคนเนาะ แต่ว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราเข้ามาในธุรกิจศรีกรุงนะคะ เพียงเราชวนสมาชิกแค่วันละหนึ่งคนนะคะ ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน เรามีสมาชิกสามร้อยหกสิบห้าคนก็เยอะกว่าเฮียคูแล้วนะคะ แต่หน้าที่ของเรานะคะ คือเราจะทำยังไงให้สมาชิกหรือว่าทีมงานที่ตามเราเข้ามาเนี่ยค่ะ สมัครสมาชิกต่อเนาะ อย่างมีพี่เบียร์เนาะ มีน้องคนเดียวสมาชิกทีมงานน้องก็ขยายเกือบสามร้อยคนแล้วถูกต้องไหมคะ ถ้ามีอย่างน้องสักสิบคน ตอนนี้ก็น่าจะสัก สามพัน คนได้นะคะพี่เบียร์ <laughs> อัน อันนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรือว่าอะไรเนาะ เพียงแต่ว่าเราเข้าใจแผนการตลาด เรามองแผนธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ขาดแล้วเราก็ลงมือทำทันทีนะคะ ไม่อยากให้ทุกท่านรอหรือเสียโอกาสตรงนี้ไปค่ะ ก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้เนาะ เวลาก็เลยมาสองนาทีแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่สุ ขอบคุณค่ะพี่เบียร์ ที่ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้น้องได้มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ แล้วหวังว่าจะได้พบกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ